มีกรณีของนักสแสดงสาวคุณน้ำตาลบุตรสรันทองชิวหรือว่าน้ำตาลเดอะสตารห้าหลายคนจะคุ้นเคยกับคุณน้ำตาลกันดีนะคะเพราะว่าเธอรับบทเป็นหมวดรันในละครซิทคอมของช่องสามนี่แหละค่ะผู้กองเจ้าเสเน่ มีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่ประกวดเดอะสตาร์แล้วก็พอมารับเล่นละครเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ส่งให้หลายๆคนรู้จักชื่อของน้ำตาลบุตรสรันเมื่อคืนนี้ตอนสักประมาณสี่ทุ่มคุณน้ำตาลต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะเนื่องจากเกิดอาการป่วยด้วยเลือดออกทางปากทางจมูกหายใจไม่สะดวก ปั๊มหัวใจกันอยู่ที่บ้านแล้วที่สุดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการถือว่ายังอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะคุณหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดตามรายงานระบุว่าคุณน,น้ำตาลหัวใจหยุดเต้นถึงสองครั้งนะคะแต่ว่าคุณหมอก็ปั๊มขึ้นมาได้ บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือหน้าห้อง ICU ของโรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเพื่อนๆตลอดจนทีมงานเดอะสตา์เดินทางเฝ้าดูอาการตั้งแต่ที่เข้ามารับการรักษาตัวนะคะก็มีการปรึกษาหารือกันว่าน่าจะต้องย้ายออกจากโรงพยาบาลสมุทรสาครตอนเช้าแล้วก็เข้ามารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ ยังไม่ชัดว่าจะเป็นสิริราชหรือว่าโรงพยาบาลทนบุรีต้องดูสภาพร่างกายของน้องน้ำตาลเป็นหลัก<อ>คุณพ่อเล่านะคะว่าลูกสาวเนี่ย<อ>เกิดอาการช่วงประมาณสักสายสายก็คือ,อมีเลือดออกทางปากทางจมูกหายใจไม่สะดวกเ<อ>มื่อวานนี่เองค่กงนะก็ปั๊ปมหัวใจกันอยู่ที่บ้านแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครแต่ว่าอาการหนัก คุณหมอบอกว่าน้องน้ำตาเนี่ยตอนที่มาถึงก็คือเลือดออกเพิ่มต้องให้เลือดแล้วก็ต้องอยู่ในห้อง i อ u ของโรงพยาบาลสมุทรสาครไปก่อนไม่สามารถย้ายโรงพยาบาลได้ในทันทีคือตอนแรกทางโรงพยาบาลสมุทรสาครบอกว่าน้องถือว่าอาการหนักมากโรงพยาบาลสมุทรสาครอาจจะเอาไม่อยู่ก็เลยมีความคิดจะย้ายโรงพยาบาลแต่ด้วยอาการที่หนักเนี่ยคะ่ะเลยทำให้ย้ายไม่ได้ คุณพ่อบอกว่าปกติแล้วน้องน้ำตาลไม่มีโรคประจำตัวมีแต่ป่วยเป็นไข้หวัดทั่วไปและก็ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นด้วยจนถึงตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่าอาการเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะฝันหน้าฝันหน้ามีเงินใสอย่างเดียวนะจมูก เป็นแค่วัดนคนเป็นตอนนี้กลาหลานกาละนฝนหน้าอะไรงี้ก็เป็น<ช>แค่วัดเรามดูการนงนวันนี้คือเราดูว่าอยากจะไปท,ที่ไหต,ตอนนี้ชูร่าก็ได้เตรียมช้าปุ่มนีไม่ราว่าใจร้อนอยากไปเลยปดปัญหาคือระหว่างทางใรเคลื่อนย้ายระหว่างทาง เมืนคทาอะไรอมนนชนะนั่นไปเราจะรำบาส่วนคุณแม่ก็บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวไม่เคยมีโรคประจำตัวอะไรเลยมีแต่ป่วยเป็นหวัดทั่วไปก็หาหมอตามปกติแล้วก็ไม่ได้เครียดอะไรด้วยที่เห็นช่วงหลังน้องหายไปจากวงการบันเทิงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าน้องเข้ามาประกวดเดะสตาร์เพราะว่าอยากเป็นนักร้องมากกว่าเป็นนักแสดงพักหลังก็เลยเสดตัวออกจากงานในวงการบันเทิงมาช่วยธุรกิจที่บ้าน แล้วก็มีทําเพลงร่วมกับเพื่อนๆบ้างเพิ่งจะถ่าย MV กันเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองคุณแม่บอกว่าเคยถามว่าไม่กลับไปทํางานแสดงแล้วหรือคือไม่เล่นละครแล้วหรือคุณแม่ก็บอกว่าลูกก็บอกว่าก็กะว่าน่าจะกลับมาเล่นละครเ,เร็วๆนี้แหละก็อยู่ในแผนแต่ว่าจริงๆที่ชอบคืองานร,ร้องเพลงแต่ก็ปรากฏว่ามาเกิดอาการป่วยเขาซะก่อนเนี่ยนะคะอะไรอยู่ แล้วทั้งหมดเป็นยังไงทีได้บอกฉันนี่และค่ะแสดงคู่กับพี่มอสคู่กองเจ้าเสน่ห์ในบทของหมวดรันฝ่ายประชาสัมพันธ์อดีตต้นสังกัดของน้องน้ำตาลบอกนะคะว่าสองสาวันก่อนเนี่ยน้องน้ำตาลมีอาการเป็นหวัดแล้วก็เจ็บคอจู่ๆวันที่เกิดเหตุก็คือเมื่อวานเนี่ยมีเลือดกำเดาไหลไม่หยุดจนหมดสติพอไปถึงโรงพยาบาลคือคุณหมอบอกว่าม่านตาไม่เปิดแล้ว ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็เลือดออกเนี่ยหลายจุดนะคะกระเพาะอาหารหัวใจแล้วก็ปอดอาการคร่าวๆคือหัวใจหยุดเต้นต้องปั๊มหัวใจต้องวัดความดันต้องใส่เครื่องช่วยหายใจให้ยาความดันลดความเป็นกรดของเลือดแล้วก็เจาะเลือดตรวจเรื่องของการติดเชื้อใส่สายสวนกระเพาะอาหารเพื่อเอาเลือดออกมาแล้วก็ตอนนี้มีเลือดออกในปอดด้วยเอ็กซเรย์ ray, ปอดด้านขวาเนี่ยผิดปกติ และมีอาการกระตุกเนื่องจากว่าสมองขาดออกซิเจนคุณหมอก็ต้องให้ยาก,กันชักตอนนี้ปั๊มหัวใจขึ้นมาแต่น้องไม่รู้สึกตัวนะคะคุณหมอก็ให้ยาก,กล่อมประสาทเพราะว่าเหมือนน้องหายใจแรง <Okay. S 1> เหมือนกับว่าเหนื่อยและก็ล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าน้องน้ำตาลหัวใจหยุดเต้นอีกรอบหนึ่งแต่ว่าคุณหมอเนี่ยปั๊มหัวใจขึ้นมาได้ เดี๋ยวเช้านี้ตามกันดูนะคะคุณแม่บอกว่ายังมีความหวังถึงแม้ว่าจะรู้สึกกังวลก็พยายามเข้มแข็งทั้งครอบครัวก็ภาวนาขออย่าให้ลูกเป็นอะไรไปมากกว่านี้เช้านี้เดี๋ยวดูเรื่องการส่งตัวจะย้ายน้องน้ำตาลเข้ารักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพเนะะี่ยค่ะครับเดี๋ยวต้องตามดูด้วยว่าสรุปแล้วเป็นอะไรกันแน่ใช่อันนี้แหละจะเป็นประเด็นสำคัญว่าน้องเป็นอะไรนะคะเกิดจากอะไรครับอา้าส่งกำลังใจให้กำลังใจครอบครัวกันนะครับ